จากกรณีผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่งโพสต์ภาพนักเรียนชายตัดผมรูปหัวใจกลางศีรษะ ซึ่งมีผู้เข้ามาชมและแชร์คลิปเป็นจำนวนมาก ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่หมวดภาษาไทยโรงเรียนประจักษ์ศิลปาคาร เพื่อไปพบกับคุณครูมินตราหรือมินอายุ ยี่สิบห้า ปี ครูอัตราจ้างสอนวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และนายทิติพันธ์หรือน้องเฟิร์สอายุ สิบห้า ปี นักเรียนชั้นม สามทับสิบ เจ้าของทรงผมรูปหัวใจที่กำลังโด่งดังในโลกโซเชียลนายทิติพันธ์บอกว่าตอนแรกคิดว่าจะตัดแบบขำๆ แต่ว่าใกล้จะถึงวันวาเลนไทน์แล้ว จึงตัดต้อนรับวันวาเลนไทน์เพราะเรียนอยู่ม สาม เทอมสุดท้าย วันพุธที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตนจึงไปร้านตัดผม บอกช่างให้ตัดเป็นรูปหัวใจ ช่างตัดผมก็ได้แต่ยิ้ม และตัดให้ในราคาถูกแสนถูกครับ สี่สิบ บาทนะครับ พอมาโรงเรียนเพื่อนเห็นก็หัวเราะ เมื่อถึงตอนพักเที่ยง เดินสวนกับคุณครูมินตาก็ยกมือไหว้ และก้มศีรษะให้ครู ครูเห็นก็หัวเราะ แล้วก็ถ่ายรูป ในฐานะลูกศิษย์รู้สึกว่าครูมินตราเป็นครูที่ดี เป็นเป็นที่รักของนักเรียนทุกคน ส่วนครูมินตาบอกว่าวันนั้นเป็นเวลาพักเที่ยง น้องเฟิร์สไปกินข้าวที่โรงอาหาร ซึ่งตนก็ได้เดินสวนกับน้องเฟิร์ส ซึ่งจะไหว้ทำความเคารพทำให้เห็นทรงผมรูปหัวใจ จึงนำกล้องขึ้นมาถ่ายรูปและถามไปว่ามีใครว่าอะไรไหม เขาก็บอกว่าครูฝ่ายปกครองให้ไปตัดผมให้เรียบร้อย เพราะมันผิดระเบียบ วันต่อมาเขาก็เลยโกนผมมาเลยว่าอย่างนั้นนะครับ
เขาก็เรียนกับหนูเพราะตอนนั้นหนูมาฝึกสอนที่นี่ก็ได้สอนเขา และทีนี้ขึ้นมามสามข้าวทีนี้เขาก็ไปกินข้าวเสร็จแล้วเขาก็เดินมาก็เลยเดินสวนกันที่ทางเดินค่ะเขาก็ว่ายมาทีนี้เราเห็นทรงผมเขาแล้วไปตัดอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนในคลิปเลยเขาก็บอกว่าไปตัดต้อนรับวาเลนไทน์มาให้ครูเลยนะอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ไหว้ก็เลยถ่ายรูปกันอย่างเงี้ยค่ะ ถูกระเบียบเขาก็บอกค่ะ แล้ววันต่อมาเขาก็ไปโกนมาเลยค่ะโกนหัวโล้นมาเลย เรียนเลยค่ะ อยู่สามทับสี่แบบว่าจะเป็นห้องที่
เลยค่ะ พูดในทัศ
ทุกคนครับประทับใจในครูครับว่าที่ว่าสอนเราดี ที่คิดว่าเป็นรูปหัวใจคือไปเจอคลิปหนึ่งใน TikTok เป็นฝรั่งเขาแบบตัดเป็นรูปหัวใจครับตัดเป็นรูปหัวใจแบบ
ครับ
รูปสีชมพูครับ เลยว่าเออเลยว่าแบบเออตัดตามอะไรแบบนี้
เราไปตัดวันไหนครับ
ตัดวัน พุธ สัปดาห์ก่อน
อ่า เราอ่าเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาทครับ
รู้สึก ก็น่ารักดีค่ะที่เขาแบบว่าไปตัดเป็นรูปหัวใจมาแล้วเขาก็พูดว่าแบบตัดมาให้ครูเลยนะต้อนรับวาเลนไทน์ค่ะเป็น feel ว่าจะมาบอกรักครูแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้คิดไปในเชิงแบบ แบบใช่ค่ะเพราะว่าเราสอนเขามาตั้งแต่มหนึ่งมสองมสามเนี่ยค่ะก็เลยแบบว่าสนิทกับเขารู้จักกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ